สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ปกติแล้วองค์กรของท่านมีมาตรการที่ใช้ในการบริหารจัดการพนักงานที่มีผลงานแย่ๆ หรือพนักงานที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการทำงานกับองค์กรยังไงบ้างไหมครับ หรือว่าเราปล่อยเขาไปเรื่อยๆ คือบางองค์กรเนี่ยรู้ทั้งรู้นะฮะว่าพนักงานคนนี้ผลงานไม่ดี พฤติกรรมก็มีปัญหาสร้างความร้าวฉาน สร้างความเดือดร้อนให้กับหลายๆฝ่ายหลายๆคนในบริษัท แต่กลับกลายเป็นว่าวิธีการบริหารจัดการก็คือปล่อยเขาไว้แบบนั้น ผู้บริหารบางคนทำเป็นไม่สนใจ หลายท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ก็ ก็อย่าไปสนใจเขาก็โอเคแล้วนี่นา ในทางปฏิบัติจริงๆ ท่านลองคิดดูนะครับ ถ้าเรามีพนักงานที่ผลงานไม่ดี หรือมีพฤติกรรมแย่ๆนะครับ สร้างความขัดแย้งแบบนั้นเนี่ย แล้วพฤติกรรมของผู้บริหารเองนะฮะ ทำเป็นไม่สนใจไม่อือไม่หืออะไรเลยเนี่ยนะครับ มันเป็นการสื่อสารบางอย่างเหมือนกันนะฮะว่าพนักงานคนนั้นจะรับทราบทันทีว่าอ๋อพฤติกรรมที่เขาทำแบบเนี้ยไม่มีปัญหาอะไร เพราะผู้บริหารยังไม่ได้ต่อว่าไม่ได้มีเรียกไปพูดคุย หรือไม่ได้มีมาตรการอะไรกับตัวเขาเลย แสดงว่าผู้บริหารรับได้กับพฤติกรรมแย่ๆเหล่านั้น ผลที่เกิดขึ้นก็คือพนักงานคนนี้ก็ยังคงจะรักษาพฤติกรรมแย่ๆดีไม่ดีอาจจะแย่ลงไปกว่าเดิมด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ ดังนั้นองค์กรที่จะบริหารจัดการคนเก่งๆให้ดีจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีมาตรการในการบริหารคนที่มีผลงานแย่ๆหรือพฤติกรรมไม่ดีซึ่งผมขออนุญาตเรียกว่า wrong fit นะครับก็คือคนที่ไม่ฟิตกับองค์กรเนี่ยไม่ได้เหมาะสมกับองค์กรเราจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีมาตรการในการบริหารจัดการคนเหล่านี้ด้วยเพื่ออีกในหนึ่งก็คือเป็นการเก็บรักษาคนเก่งๆเอาไว้นั่นเองลองนึกดูสิฮะถ้าพนักงานผลงานแย่พฤติกรรมไม่ดีแต่องค์กรไม่มีมาตรการอะไรคนเก่งๆที่ทำงานดีๆพฤติกรรมเยี่ยมๆเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง ส่วนหนึ่งรับรองได้เลยว่าท่านจะไม่สามารถเก็บรักษาคนเก่งเหล่านี้เอาไว้ได้ไว้ได้นะฮะ หนักไปกว่านั้นนะครับบางองค์กรนอกจากไม่มีมาตรการอะไรในการบริหารจัดการแล้วเนี่ยยังคงขึ้นเงินเดือนทุกให้ทุกปี แถมโบนัสก็ยังให้อยู่ นะอาจจะน้อยลงบ้างแต่ก็ไม่ได้น้อยแบบน่าเกลียดจนกระทั่งไม่ไม่ไม่ได้มีความสำคัญอะไร คืออันนี้ต้องยอมรับว่ามีองค์กรอย่างนี้อยู่ในเมืองไทยจริงๆก็คือ เรามักจะมองพนักงานที่ผลงานไม่ดี wrong fit กลุ่มนี้ว่าเอาเขาก็ยังคงทำงานอยู่กับเราอะนะเพราะฉะนั้นด้วยความมีมนุษยธรรมเราก็อาจจะต้องให้เขาบ้างแต่เราอาจจะลืมนึกอีกมุมหนึ่งว่าแล้วคนเก่งๆที่เขาเหนื่อยที่เขาพยายามทำงานให้เราล่ะ ทำไมถึงได้ไม่ได้ต่างกับคนที่เป็น wrong fit นะฮะหรือว่าได้ต่างกันแต่ก็ต่างกันแบบไม่มีนัยยะสำคัญแบบนี้เราจะเลือกฝั่งไหนกันแน่คำถามนั่นแหละครับคือท่านจะเลือกคนเก่งหรือท่านจะเลือกคนที่เป็น wrong fit กันแน่เราลองมาดูผลกระทบสำคัญนะฮะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีมาตรการอะไรกับพนักงานที่เป็น wrong fit เหล่านี้มันจะมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยก็คือผลงานของพนักงานกลุ่มนี้จะแย่ลงไปเรื่อยๆถ้าพนักงาน wrong fit ไม่ได้ถูกบริหารจัดการให้ถูกต้องผลงานเขาจะแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเพราะเขาเรียนรู้ว่าองค์กรไม่ได้มีอะไรไม่ได้ลงโทษเขาไม่ได้เรียกเขามาตักเตือนไม่ได้มี feedback ให้เขาพัฒนาอะไรเลยก็คือเพิกเฉยกับเขาเนี่ยยิ่งทำให้เขาได้ใจนะฮะอย่าคิดว่าการเพิกเฉยจะทำให้เขารู้ตัวไม่นะครับการสื่อสารเท่านั้นที่จะทำให้เขารู้ตัวว่าเราโอเคหรือเราไม่โอเคกับเขามากกว่าอันที่สองที่ตามมาก็คือถ้าพนักงานกลุ่มนี้มีเยอะแล้วผลงานแย่ลงเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อผลงานขององค์กรนะครับก็คือองค์กรเราจะไม่พัฒนาเร็วเท่าที่ควรพอผลงานแย่ลงแทนที่จะมีการพัฒนาให้เร็วขึ้นมันก็จะช้าลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากลุ่ม wrong fit เราเยอะเกินเนี่ยนะฮะแล้วเราไม่มีมาตรการเคยเห็นไหมครับว่าถ้า wrong fit เยอะๆมานั่งประชุมกันเนี่ยเวลาเรามอบหมายงานใหม่หรือมีโครงการอะไรที่ท้าทายออกมาเนี่ยคนกลุ่มนี้มักจะก้มหน้าก้มตาแล้วก็ไม่เงยหน้าขึ้นมาเลยนะท่านอาจจะถามว่ามีใครอยากจะอาสาสมัครทำโครงการที่ท้าทายแบบนี้ไหมเงียบกริบคือตรงข้ามกับกลุ่มที่เป็นพวก Talent หรือกลุ่ม High Potential เนี่ยเวลามีโครงการใหญ่ๆโครงการใหม่ๆที่แบบท้าทายมากๆอาจจะรู้สึกว่ายากด้วยซ้ำไปเนี่ยก็ยังมีคนยกมือนะฮะหลายองค์กรนี่บางทีก็มีสองสามคนนะฮะแข่งกันยกมือว่าอยากจะเป็นคนที่ทำโครงการนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้รับการพัฒนาอันนี้คือตรงข้ามกับพวก wrong fit เลยนะฮะนั่งเงียบดังนั้นองค์กรที่บริหารจัดการผิดทางเนี่ยเรามักจะเห็นเลยว่าโครงการใหญ่ๆโครงการใหม่ๆมักจะถูกผลักดันได้ช้ามากหรือบางโครงการนี้เงียบกริบไปเลยก็มีนะฮะผู้บริหารดันเท่าไหร่ก็ดันไม่ขึ้นเพราะว่าพนักงานไม่ได้เดินไปด้วยกันผลลัพธ์ที่ตามมาอีกประการหนึ่งก็คือถ้าเรามี wrong fit เยอะๆแล้วเราไม่บริหารจัดการให้ถูกต้องเนี่ยสตาร์ของเราลาออกกันหมดแน่นอนครับการเลี้ยงพนักงาน wrong fit ไว้นั้นผู้บริหารอาจจะมองว่ามันไม่เห็นจะเป็นอะไรก็น่าจะเก็บเขาไว้เขาก็ทำงานให้เราแม้ว่าผลงานจะแย่มากๆผู้บริหารบางคนก็รู้สึกสงสารพนักงานกลุ่มนี้โดยที่ย้ำนะฮะคิดไปเองว่าถ้าเขาออกไปแล้วเขาจะไปทำอะไรกินขนาดอยู่ที่นี่ยังผลงานไม่ดีแล้วถ้าให้เขาออกไปล่ะไม่ยิ่งแย่หรือนี่คือสิ่งที่พนักงานโทษครับสิ่งที่ผู้บริหารคิดไปเองทั้งสิ้นนะฮะเขาอาจจะมีโอกาสดีกว่านี้ก็ได้ดีไม่ดีถ้าเรา ไม่ให้เขาพัฒนาหรือสุดท้ายเขาพัฒนาไม่ได้ แล้วก็ให้เขาออกไปเนี่ย เขาอาจจะไปได้ดีกว่าที่อยู่กับเราก็ได้ถูกไหมฮะถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆเนี่ยนะฮะว่าถ้าเราเก็บรักษาคนที่เป็น wrong fit ให้อยู่ทำงานต่อไปเรื่อยๆมันเป็นผลโดยตรงเลยนะครับที่จะทำให้ star ของเราเนี่ยลาออกกันหมดได้เช่นกัน เพราะอะไรครับเพราะว่า star ทำผลงานดีกว่าพฤติกรรมดีกว่าสร้างผลงานในอนาคตหรือมี potential ที่ดีกว่าเนี่ย แน่ๆว่า star พวกนี้เขาเหนื่อยกว่าแน่ๆล่ะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทุ่มเทสร้างสรรค์ผลงานลองนึกภาพ star ตัวจริงทำงานสิฮะ เขาไม่ได้ทำเรื่อยๆนะครับเขามุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่เขากัดไม่ปล่อยเขาวางแผนเขาติดตามผลลัพธ์จนกระทั่งประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายตรงข้ามกับพนักงาน wrong fit ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่สุดท้ายแล้วเขากลับยังได้รับการดูแลไม่ได้แตกต่างจากคนที่เป็น star แบบนี้มันเกิดความรู้สึกไม่เป็นธรรมแน่นอน star ของเราก็จะไปเป็น star ของที่อื่นนะครับก็คือจะลาออกกันไปหมดเหลือสุดท้ายก็คือพวกกลุ่ม wrong fit ในองค์กรนี่แหละฮะ ผลถัดมาที่มักจะเกิดขึ้นก็คือ สร้างความเครียดให้กับผู้บริหารโดยที่เราไม่รู้ตัวนะฮะ พนักงานที่เป็น wrong fit เนี่ยมักจะเป็นสาเหตุของความเครียดของผู้บริหารแล้วก็ทำให้ผู้บริหารเนี่ยต้องดูแลใกล้ชิดกับพนักงานคนนั้นเนี่ยนะเพราะว่าอะไรเพราะสุดท้ายพนักงานคนนี้เราจะสังเกตเลยว่าเขาไม่ค่อยทำงานไม่มีผลงานทำผิดบ่อยสร้างปัญหามีความขัดแย้งตลอดทำงานช้ามีข้ออ้างต่างๆนานามากมายบลาบลาบลาเนี่ยนะฮะจนสุดท้ายผู้บริหารก็จะเริ่มเครียดเครียด แล้วก็เครียดมากขึ้นแล้วก็ทำยังไงดีกับพนักงานพวกนี้เครียดไปเครียดมาแต่เชื่อไหมพอหลังจากที่งานเสร็จเพราะว่าผู้บริหารดันจนเสร็จพนักงานไม่ทำอะไรเลยส่วนใหญ่ผู้บริหารเอามาทำซะเองพอถึงเวลาปลายปีให้ประเมินผลกลับไม่กล้าที่จะประเมิน wrong fit ให้ไม่มีผลงานนี่แหละฮะมันก็จะวนเวียนเป็นลูกโซ่แบบนี้ไม่รู้จบปีหน้าท่านก็จะเครียดใหม่เหมือนเดิมแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นถ้า star ของท่านลาออกไปอีกจะทำให้ท่านเครียดหนักขึ้นไปอีกอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับสุดท้ายมันอาจจะส่งผลต่อลูกค้าของเราเองนี่แหละถ้าพนักงาน wrong fit ได้รับการดูแลอย่างดีจนไม่เหลือ star อยู่ในบริษัทแล้วเนี่ยแน่นอนผลกระทบที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือลูกค้าของเรานี่แหละฮะพนักงานที่เป็นพวก wrong fit ก็ต้องทำงานส่งต่อไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้าเขามักจะเป็นพวกที่ชอบอยู่สบายๆเนี่ยนะฮะแต่อยากได้เงินเดือนขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้า request อะไรมาพวกนี้มักจะไม่ค่อยอยากจะทำให้ลูกค้า นะบางทีก็มีข้ออ้างนะให้กับลูกค้าว่าไม่สามารถทำได้ไม่สามารถส่งมอบ สินค้าที่ดีไปกว่านี้ได้อีกแล้วพึงความพึงพอใจอันนี้ก็ได้เต็มที่แล้วคุณจะเอาอะไรอีกเยอะแยะอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นพนักงานที่พวก wrong fit นี่แหละที่จะสร้างให้เกิดความไม่ประทับใจของลูกค้าที่มีต่อสินค้าและบริการของเรานะสุดท้ายมันก็ไปต่อลำบากถ้าลูกค้าไม่ happy เดี๋ยวนี้บอกต่อกันเร็วมากนะฮะว่าอย่าไปซื้อสินค้าของที่นี่เพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่นเยอะแยะไปหมดเลยส่วนใหญ่ก็มาจากพนักงานที่เป็น wrong fit ที่เราไม่ได้บริหารจัดการให้ถูกต้อง คำถามที่ตามมาแล้วเราจะทำยังไง แน่นอนฮะเราไม่ได้บอกว่าจะต้องไล่เขาออกทางเดียวถูกไหมครับ ถ้าเรามีการ คุยกับเขาว่าเนี่ยคือสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แล้วก็ให้ผลงานชัดเจนไปเลยว่าเขาอยู่ในผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยแล้วก็ต้องพัฒนาต่อในปีหน้าถ้าคุณอยากจะมีผลงานที่ดีขึ้น เชื่อมระบบผลงานเหล่านี้โดยตรงกับรางวัลกันไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนหรือโบนัส ฉีกให้มันแตกต่างระหว่างคนที่เป็นผลงานแบบ wrong fit คนผลงานปกติ แล้วก็คนผลงานยอดเยี่ยมเนี่ยทำให้มันแตกต่างกันไปเลย อย่าให้มันชิดกันมากจนเกินไป คือไม่ไม่งั้นมันก็จะเกิดอาการขึ้นเงินเดือนก็ไม่ได้ต่างกัน โบนัสก็ไม่ได้ต่างกัน สุดท้าย wrong fit ดีใจครับ เพราะไม่ต้องทำงานแต่ได้พอๆกับคนที่ทำงานเหนื่อย เคสเหล่านี้ในยุคนี้มีประเด็นมากขึ้น มีนัยยะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นยุคแห่งเหมือนกับสงครามของการแข่งแย่ง แล้วก็เก็บรักษาคนเก่งไว้เนี่ย พวก wrong fit พวกนี้บางทีได้อานิสงส์ไปด้วย ก็คือเราเก็บคนเก่ง แต่ดันไม่ดูแลไม่บริหารจัดการคนไม่เก่ง ก็คือใช้มาตรการเดียวกันนะฮะ สุดท้ายคนเก่งก็อยู่ไม่ได้นะฮะ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ ถ้าเราต้องการจะบริหาร Talent Key Talent หรือพวกกลุ่ม High Potential ให้เขาอยู่ทำงานกับเราดีๆ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีมาตรการในการบริหารพนักงานที่เป็น wrong fit เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วจะมีปัญหาต่อผลงานของท่านและก็สตาร์ของท่านนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ